รถสวยเดิม แต่ว่าคันนี้นี่ ห้องเครื่องเดิมๆทุกอย่างเดิมนะ แต่รูปทรงนี้แต่งมาให้เท่สุดๆ ใส่ล้อแม็กมาให้ด้วย ติดสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วย เป็นตัวรุ่น TOP สุดของ Toyota Yaris ราคาก็เบาๆนะคะทุกคน ไมล์วิ่งมาน้อยมากๆนะ เก้าหมื่น กิโล รถใช้งานมา แปด ปีเฉลี่ยในการวิ่งแต่ละปีนั้นน้อยมากๆเลย สวัสดีค่ะ อยู่กับเบญจานะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ Channel ค่ะ ที่อุบลราชธานีนะคะ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ สไตล์น้องเบนนะคะ ก็คือหนึ่งเลยนะคะ รถสวยเดิม แต่ว่าคันนี้นี่ ห้องเครื่องเดิมๆทุกอย่างเดิมนะ แต่รูปทรงนี้แต่งมาให้เท่สุดๆเลยนะคะ ทุกคนด้านในเนี่ยหุ้มเบาะหนังมาให้ทั้งคัน นี่ ใส่ล้อแม็กมาให้ด้วย ติดสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วย เป็นตัวรุ่น TOP สุดของ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง G ปี สองพันสิบห้า นะคะ คันนี้แต่งมาสวยหล่อพร้อมขับเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน ราคาเนี่ย ราคาถูกค่ะ ราคาก็เบาๆนะคะทุกคน ขออนุญาตเลยแล้วกันนะคะ ขออนุญาตนำเสนอนะคะ TOYOTA YARIS นะคะ หนึ่งจุดสอง G ปี สองพันสิบห้า ค่ะ สีขาวด้านหลังคันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะทุกคน เขาเรียกว่าเป็นสีขาวสวยยอดนิยมมากๆเลยนะคะ สีขาวเนี่ยโฉมของเขาค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ รถปี สองพันสิบห้า ค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวรุ่น TOP สุดนะคะ อย่างที่น้องเบนบอกว่าห้องเครื่องของน้องเนี่ยยังเดิมๆนะคะทุกคน แต่คันนี้เนี่ยแต่งแม็กมาให้ สปอยเลอร์หลังมาให้นะคะทุกคน และที่สำคัญด้านในเนี่ยหุ้มเบาะหนังมาให้ทั้งคัน ข้างหน้าของเขาเนี่ยในส่วนของกระจังหน้าเป็นแบบนี้เลยนะ โฉมปี สองพันสิบห้า นะคะ TOYOTA YARIS คันนี้เนาะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ตัวรุ่น TOP สุดเขาจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะทุกคน นี่ คันนี้ใส่ล้อแม็กมาให้นะคะ ทุกคนเป็นยางขอบ สิบห้า ยางปี สองพันยี่สิบ ค่ะทุกคนทั้งสี่เส้นเลยนะคะ กระจกมองข้างค่ะ ไฟเลี้ยวมาแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ในส่วนของมือจับนี่มีถ้วยรองมาให้ กันรอยต่างๆ กันรอยเล็บ กันรอยเปิดปิดบ่อยๆนะคะ คันนี้สีก็เป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ตัดจากสีตัวรถนั้นสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน มีคิ้วกันสาดมาให้ค่ะ ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ คันนี้สปอร์ตและสวยมากๆนะคันนี้ และนี่เลยค่ะ ขออนุญาตนำเสนอด้านในที่น้องเบนเกริ่นไปตั้งแต่แรกเลยนะคะ คันนี้ค่ะทุกคนหุ้มเบาะหนังมาให้ทั้งคันนะคะ โทนสีด้านในก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้ค่ะ ตัดกับด้ายสีแดงนี้นะคะ สปอร์ตสุดๆเลยนี่ในส่วนของพื้นนะคะ พื้นเนี่ยก็รองปูมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสีแดงเหมือนกันค่ะทุกคน เบาะหนังทำความสะอาด ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าใครที่กำลังแบบมองหา Toyota Yaris รถใช้งานราคาถูกราคาเบาที่สำคัญแต่งสวยหล่อจบครบมาแล้วนะคะ คันนี้เหลืออย่างเดียวเหลือแค่ซื้อออกไปคือขับได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม แต่การันตีว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาห้องเครื่องยังเดิมๆค่ะทุกคน ไปกันต่อในส่วนของด้านหลังนะ นี่ ด้านหลังนี้ก็สปอยเลอร์หลังมาให้นะคะ ในส่วนของเสาอากาศเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามแล้วนะคะ ตัวรุ่น top สุดเนาะ ชึบมาในส่วนของห้องเก็บของด้านหลังนะคะทุกคน นี่ ห้องเก็บของด้านหลังก็ถือว่าแฮชแบ็กนะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นแฮชแบ็กเนาะเขาก็จะมีความกว้างนะคะทุกคนแล้วก็นี่เลยนะคะ มีไฟส่องสว่างมาให้ที่เห็นห้อยเล็กๆนี่คือสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแขวนอะไรก็ได้เวลาที่เราซื้อนู่นซื้อนี่มาแล้วมันเป็นถุงหิ้วอย่างเงี้ยเราแขวนได้นะทุกคนรองรับน้ำหนักได้ถึงสองกิโลเลยก็ว่าได้นะคะ นี่ค่ะ ล้ออะไหล่นะคะ ทุกคนล้ออะไหล่ยังอยู่ครบนะ ออกเขาเรียกว่ามาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ในขณะที่เราออกรถแล้วก็ในส่วนของน็อตต่างๆเนี่ยคันนี้ก็ยังเดิมๆนะคะ ทุกคน สวยเดิมน็อตไม่ขยับนะคะ เน้นความเดิมของรถนะคะทุกคน ไป ถัดมาเรื่อยๆเนาะอย่างที่เราเห็นว่านี่เลยนะคะ รถปี สิบห้า เนาะ จากการประเมินภายนอกเนี่ยสภาพเขาเนี่ยก็ถือว่ายังสวยมากๆเลยนะ คันนี้ที่สำคัญเนี่ยคันนี้วิ่งมาแค่ไมล์เก้าหมื่นกิโลเองนะคะทุกคน รถปี สองพันสิบห้า เฉลี่ยในการวิ่งแต่ละปีนี่ถือว่าวิ่งน้อยนะทุกคน การแต่งรถเนี่ยบ่งบอกเลยว่าเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะรักรถชอบการแต่งรถแล้วก็ดูแลรถมาเป็นอย่างดีมากๆเลย ไปดูในส่วนของห้องฝั่งคนขับกันดีกว่าค่ะ คันนี้ค่ะทุกคนเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ อีกข้างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวน้องเบนจะสตาร์ทให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่านะคะ นะค่ะทุกคนมาดูเลขไมล์กันดีกว่านะคะ รถคันนี้ค่ะวิ่งมาแล้วที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลแค่นั้นเองนะคะ รถปี สิบห้า ใช้งานมาแล้ว สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณ แปด ปีนะคะ วิ่งมา เก้าหมื่น ถือว่าเฉลี่ยในการวิ่งแต่ละปีนั้นน้อยมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ในส่วนของระบบแอร์นะคะ พวกนี้เป็นระบบแบบออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ แอร์พัดลมทุกอย่างเป็นระบบออโต้เนาะ เครื่องทรงเครื่องเสียงอะไรทุกอย่างเนี่ยผ่านการ test มาแล้วเรียบร้อยค่ะ ทุกคนใช้งานได้ตามปกติค่ะ ห้องเก็บของก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เลย เสียงพัดลมมาแล้วปรับความร้อนตามอัตโนมัตินะคะ ปรับความร้อนเย็นตามอัตโนมัติอุณหภูมิภายนอกภายในรถ นี่ เป็นไงคะทุกคน น่าใช้ไหม รถปี สองพันสิบห้า นะ คันนี้หุ้มเบาะหนังไม้ทั้งคันเลยนะคะ นี่ ไปกันต่อในส่วนห้องเครื่องค่ะ น้องเย็นขออนุญาตปิดนะ กระจกก็เป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้าทั้งสี่ด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยตรงนี้สามารถพับเก็บได้นะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตรงนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะ ทุกคนสามารถรองรับน้ำมัน E E ยี่สิบ E แปดห้า ได้นะ ถือว่าประหยัดน้ำมันแล้วก็เหมาะมากๆเลยนะ ในยุคเศรษฐกิจน้ำมันแพงแบบนี้นะคะ ทุกคน น็อตเดิมทุกอย่างนะคะ ฝากระโปรงเดิมทุกอย่างเลยนะคะ คันนี้ รถสวยเดิมมากๆ อย่างที่น้องเบนบอกคือ ถึงน้องจะแต่งมาขนาดไหนแต่ห้องเครื่องของน้องเนี่ย ยังเดิมๆนะทุกคน แต่งมาแค่บอดี้นะ บอดี้ก็ถือว่าแต่งมาพื้นฐานปกติแค่ใส่ล้อแม็ก ติดสปอยเลอร์หลังมานะคะ แต่โดยรวมแล้วคันนี้ถือว่าสวยหล่อพร้อมขับเลยทีเดียวนะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ถ้าใครที่กำลังมองหารถใช้งาน Toyota Yaris เนี่ย ปีสัก สิบสี่ สิบห้า สีขาวแต่งสวยๆ ไม่ต้องไปควักตังค์เพิ่มในการแต่งเพิ่มนะ คันนี้อย่างที่บอกว่าหุ้มเบาะหนังไหม้ทั้งคัน คุ้มแน่นอนค่ะทุกคน ราคาวันนี้นะคะที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกคน เริ่มต้นผ่อนสบายๆเลยนะคะ ดอกเบี้ยฟรี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนนะคะ เริ่มที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้ ได้รถเร็วนะคะทุกคน คันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อน้องเบนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะ อยากดูเงื่อนไขตรงไหน อยากดูรูปรถหรือวิดีโอเพิ่มเติมทักหาน้องเบนได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องเบนจะบริการให้นะคะทุกคน ฝากไว้ด้วยนะคันนี้นะคะ แล้วก็เรามีบริการนะคะ ไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็จัดส่งรถทั่วประเทศนะคะ ฝากเบอร์ แล้วก็ เดี๋ยวไหม กับคันนี้นะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี ค่ะ ปี สองพันสิบห้า สีขาวถือว่าแต่งครบจบสวยหล่อ ไมล์น้อยๆ แต่งมาหล่อ ได้เบาะหนังด้วยทั้งคันนะคะ คุ้มแน่นอน ราคาถูกแน่นอนค่ะ คันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ Toyota Yaris ที่น้องเบนนำมาเสนอกันวันนี้นะคะ ถือว่าหนึ่งเลยนะคะ เป็นตัวรุ่น TOP สุดของปี สองพันสิบห้า สีขาวสวยยอดนิยม สาม ไมล์วิ่งมาน้อยมากๆนะ เก้าหมื่น กิโล รถใช้งานมา แปด ปีเฉลี่ยในการวิ่งแต่ละปีนั้นน้อยมากๆเลย สาม เจ้าของ เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลมาค่อนข้างดีเลย ห้า นี่แต่งมาครบจบได้ล้อแม็กสปอยเลอร์หลังด้านในเนี่ยหุ้มเบาะหนังมาทั้งคัน คันนี้นะคะน้องเบนขายที่ราคา สาม มแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกคน เริ่มต้นผ่อนสบายๆเลยนะ ดอกเบี้ยฟรี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนที่ สี่พันแปดร้อย บาทค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ฝากเบอร์ไว้ด้วยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะ มีตรงไหนจุดไหนที่อยากให้น้องเบนเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรูปภาพวิดีโอ แม้กระทั่งเงื่อนไขการออกรถนะคะ โทรสอบถามน้องเบนได้เลยนะ เรามีบริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลย มีให้คุณเลือกหลากหลายมากกว่า สิบ ไฟแนนซ์แน่นอนค่ะ บริการจัดส่งรถทั่วประเทศไทยเลยนะคะ วันนี้ต้องฝากไว้ด้วยนะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมทักหาน้องเบนเลยนะคะ คันนี้ถือว่าสวยมากๆ สำหรับวันนี้เดี๋ยวน้องเบนต้องไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ฟังคลิปกันจนจบค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ